อ่ะแต่คู่นี้ก็ต้องลุ้นเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะน้องฐิสาแล้วก็หนุ่มกันสรุปแล้วเขาคืนดีกันจริงๆหรือเปล่านะคะงานนี้มีคำตอบมาให้นะจ๊ะ
อื ม ค่ะ
คือล่าสุดค่ะมีภาพน้องฐิสานะคะไปโผล่ฉลองคอนโดคอนโดใหม่ของพี่กันเขานี่เพื่อนๆเยอะเลย
อ้อ โอ้โฮเพื่อนไปเต็มเลยเออ
ก็เห็นคู่นี้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆอีกด้วยหลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะสรุปแล้วคู่นี้ลมพัดหวนทวนความรู้สึกกันหรือเปล่าเออนะคะ
ว้า ว
งานนี้น้องฐิสาก็ตอบแบบชัดเจนว่าแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะกับความสัมพันธ์ตอนนี้เขา happy กันดีแล้วอยู่ด้วยกันเจอกันก็สบายใจกันทั้งคู่เราก็ถามอีกแหละนะว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่าแบบเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมอ่ะเจ้าตัวก็ตอบชัดนะคะว่ายังไม่กล้ามองไปถึงขั้นนั้นค่ะขอแค่ได้เจอกันได้กินข้าวด้วยกันแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆก็น่าจะดีกว่าเพราะว่าทั้งคู่ตอนนี้เพิ่งกลับมาเจอกันแบบจริงๆจังๆนะเป็นสิบปีแล้วนะคุณผู้ชมนะ
อืม ค่ะอืม
คือเขาบอกว่าที่กลับมาเจอกันรอบนี้ยังไม่ถึงครึ่งปีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอ่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนานะเอาเป็นว่าให้เวลาเป็นเครื่องเดินทางพิสูจน์ละกันคุณผู้ชมค่ะเอาไปฟังเสียงคนสวยหน่อยจ้า
ตอนเนี้ยก็คือแบบ happy มากๆนะคะกับกับที่เป็นอยู่กันตอนนี้ค่ะมันก็ ค่อนข้างที่จะสบายใจกันทั้งคู่มากขึ้นด้วยค่ะพี่สาวว่าถ้าพูดตรงๆก็คือมันกล้ามันกล้าคุยกันแบบตรงๆมากขึ้นค่ะคือมันต่างคนต่างโตกันกันขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบแต่ก่อนอาจจะแบบยังเด็กๆเนาะแต่พอตอนนี้ก็คือแบบมีอะไรก็พูดคุยกันเลยอะไรเงี้ยตรงๆเลยถ้าให้พูดนะเวลานี้นะคะตัวฐิสาว่าคือสำหรับฐิสาคุยกันตอนนี้แบบโอเคสบายใจนะที่เป็นอยู่แต่ว่าถ้าแบบว่า มองไปเรื่อยๆยังไม่ได้กล้ามองถึงตรงนั้นนะคะเพราะว่าด้วยความที่แบบเออนะตอนนี้ happy ดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเจอกันกินข้าวกันหรือว่าคุยกันแบบเนี้ยณตอนนี้มันยังดีอยู่
อ่ะเอาให้น้องฐิสามีความสุขละกันไม่เร่งไม่รีบไปเรื่อยๆ
ค่ะอืม แต่เชียร์คู่นี้นะคะอ่ะคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวของเศรษฐกิจค่ะ เศรษฐกิจทำพิษนี่ของจริงนะคะเพราะว่า
มาพูดนี้เริ่มเครียดแล้วนะ
ล่าสุดน้องตั้มวราวุธเออ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่เขาบอกว่างานผมเยอะมากเลยพี่ แทบจะไม่มีเวลาพักไม่มีเวลาผ่อนค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ
ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ารถชนหรือว่าไม่มีงานทำหรือว่าตอนนี้วงการบันเทิงมันเปลี่ยนไปค่ะ
อืม
จากที่งานอู้ฟู่สุดๆเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีงานเข้ามาเลยค่ะ พร้อมประกาศวงสัมภาษณ์เมื่อวานนี้เขาออกงานนะคะบอกว่าพี่ผมพร้อมรับงานสุดๆ จะมารูปแบบไหนก็ได้ พิธีกร อีเวนต์ร้องเพลงแต่งยงแต่งหญิงได้หมดนะ
ค่ะ ลดมาก
ยิ่งร้องเพลงเนี่ยคือรับเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องรูปปากคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ที่เขาเอ่อรถชนใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะ นี่เขาหล่อเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเป๊ะไม่มีปัญหานะคะ ไม่เลือกงานไม่ยากจน เพราะงั้นเวลคัมทุกงานเลยจ้า
งานเนี่ยไม่เลือกแล้ว อย่าไปเลือกงาน เพราะว่าตั้งแต่รถล้มมาเนี่ยมัน drop ลงเยอะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเลือกงานครับผมผมมัน ก็อาจจะมีผล นะ ผมว่าอาจจะมีผลแล้วก็ไม่รู้สิมันด้วย ยุคนี้เศรษฐกิจหรือเปล่าผมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ลดลงแบบเห็นได้ชัดมากๆ ผมก็นึกว่าผมเป็นเพราะผมรถล้มหรือเปล่า ผมเลยซบเซามายาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนแรกเป็นแผลที่ปากนี่เป็นแผลกดทับแล้วนะเออ
นะคะ ก็จ้างได้ค่ะอืม
ใช่ค่ะเอาคุณผู้ชมค่ะมาพูดถึงนักแสดงยุค เก้าสิบ กันบ้างดีกว่านะพี่จิมเจจินไตอย่างเงี้ยพี่เต้ณัฐศัยพี่กำปั้นบาซู
ค่ะ อืม โอ้ยหล่อทุกคน
จำชื่อกันได้บ้างไหมที่พูดพูดมาเนี่ยฮะบันเทิงไทยรัฐขอมัดรวบตึงเอามาเสิร์ฟแฟนๆแม่ๆพี่ๆแบบหน้าจอกันเลยนะแล้วบอกเลยว่า
เออค่ะ โอ้โห
สามคนนะคุณผู้ชมนะอายุปากันไปเท่าไหร่สี่สิบกว่ากันทั้งนั้น
เลิศ ป๊าดติโท
แล้วก็ไม่ได้กว่าธรรมดากว่าแบบใกล้ห้าสิบแล้วด้วยแต่แต่ละคนคือดูดีมากหล่อเหมือนเดิมโดยเฉพาะพี่เต้กับพี่กำปั้นนี่นะอุ้ยเอะอะถอดเสื้อเอะอะถอดเสื้อโชว์หุ่นแซ่บเวอร์ส่วนพี่จิมเจจินไตก็หน้าใสเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือลูกสาวนะน้องพลอยเจตอนนี้เก้าขวบแล้วค่ะ
เออ นี่ไงนี่ไงโตแล้วอ่ะโอ
ยิ้มเก่งน่ารักมากติดคุณพ่อด้วยแล้วทั้งสามหนุ่มเนี่ยถือว่าเป็นสามหนุ่มรุ่นใหญ่แต่แบบหัวใจดูแล้วแบบกระชุ่มกระชวยเออ
้ย อ๋อ
แล้วก็เรื่องธุรกิจนะพี่ๆเขาก็เดินหน้าลุยกันเยอะอยู่เหมือนกันพี่จิมเนี่ยนะแกเปิดบริษัททำผลิตภัณฑ์ดูแลผิวค่ะส่วนพี่เต้แกทำตู้ยาเคลื่อนที่ไปติดตั้งตามสถานที่ต่างๆเอารถอยู่นะพี่กำปั้นแกก็เพิ่งปิดบริษัทไปนิดนึงสู้พี่เศรษฐกิจไม่ไหวแต่ว่ายังไม่ท้อนะ
เออ ค่ะ อืม
ลุยงานร้องเพลงโชว์ตัวกันอยู่ค่ะอ่ะจะเป็นยังไงกันบ้างไปฟังทั้งสามหนุ่มเลยจ้า
ต้องบอกว่า
เพิ่งเพิ่งเจ๊งไปก็เลยตอนนี้ก็พักก่อนแล้วก็หันมาดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าลุยต่อไอ้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับทุกคนก็ได้รับผลกระทบกันหมดเนาะก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็ผ่านไปให้ได้นะครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างมีขึ้นมีลง
ใช่
นะครับตอนนี้มันอาจจะลงอยู่สักวันหนึ่งมันก็ต้องขึ้นมาแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เขาบอกว่ายุค เก้าสิบ ฆ่าไม่ตาย
ฆ่าไม่ตายเพราะเราอึดทนมากครับ
ไม่ไม่ใช่แค่พวกเรานะ เราเห็นแบบเพื่อนๆ พี่ๆ ยุค เก้าสิบ เราอะ
ใช่ใช่
กลับมางานพีคมาก ผมพาลูกมาด้วยครับ ใช่อะลูกโตช่วงนี้แบบ
โตเป็นสาวแล้วว่า
ติดกันมากคุณแม่ก็ไปทำงาน แล้วก็แบบแล้วก็แบบเฮ้ยไม่มีคนดูจะเก้าขวบละสูงปี๊ดเลยฮะ ชอบเล่นกีฬามาก เตะบอลเก่งใช่ครับ
สุดยอด
ก็ดันให้เป็นเรื่องกีฬา
มัดรวมมาเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เอออ่ะส่วนภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนะเขากลับมาทำภาคสองหลายคนบอกว่ายังไง
อืม ใช่ ก็คือว่า
เออเอาข้ามภาคไปแล้ว
เรื่องหนังก็ว่ากันไปนะคะ
เออ
คุณผู้ชม นี่นี่อย่างที่บอกไป
โทษโทษข้ามสคริปต์
<laughs> โถอุตส่าห์จะช่วย คืออย่างนี้
บอกกันไปตรงๆ
เมื่อกี้สามหนุ่มยุคเก้าสิบใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
แต่คราวนี้ค่ะ
เออ
สามตัวบน
เออ
ที่เป็นสามแม่นะคะ แม่ฮายแม่สู่แม่ตาค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคอนเสิร์ตเขาจะมีอาทิตย์นี้แล้วใช่ไหมคะ
อืม
ปรากฏว่าเขาก็เปิดห้องซ้อมค่ะ
เออ
มาเลยลูกๆ แม่เนี่ยซ้อมเตรียมความพร้อมแล้วจ้ะ
ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนลอยคอ
จะรอคอย
เออ นะคะ เรียกว่าชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยสามตัวบนคอนเสิร์ตร้องสุดเสียงเถียงสุดซอยค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกไปนะคะ การันตีว่าสามคนนี้เนี่ยเขาไม่ยอมใครอยู่แล้วนะคะ ทั้งร้องทั้งโชว์นะคะ เรียกว่าใส่พลังกันเต็มที่เต็มเหนียวเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
แถมมีการหยอกล้อกันด้วยนะคะ แค่รู้ว่าเนี่ยแค่เห็นวันซ้อมแบบนี้วันจริงก็ไม่รู้จะสนุกขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
โดยสามแม่บอกว่าใส่พลังอย่างเต็มที่แน่นอนกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ อาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ค่ะอุ๊ยตายคุณแม่ทำไมพูดอย่างนั้น
อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ แม่บอกว่าอายุอานามของแม่สามคนเนี่ยข้อเข่าลูกเอ้ ยให้มันพักบ้างค่ะก็เลยตั้งใจว่าครั้งนี้แม่จะใส่เต็มใส่จัดหนักนะคะรับรองว่ามันแน่นอนค่ะเพราะว่าคอนเซปต์เนี่ยคือร้องสุดเสียง
ค่ะ ค่ะ เออ
เถียงสุดซอยจับไมค์เสร็จปุ๊บแซวกันปั๊บยับยับยับไปเลย
เออ เลิศเวอร์
แล้วตอนนี้เห็นบ้านการเมืองแม่แกเจอเยอะนะอุ้ย่แกคงจะทอล์กมันแหละคุณผู้ชมนะคะเอาเป็นว่าเราไปฟังดีกว่านะคะว่าลีลาการในห้องซ้อมการให้สัมภาษณ์เนี่ยมันจะเด็ดขนาดไหนอุ้ยไปฟังหน่อยค่ะ
ใช อืม ค่ะ
งานเนี้ยมันจะมีการแบบว่าเอาไมค์เนี่ยนอกจากเราสามคนจะมีคนละตัวแล้วเนี่ยเราจะเอาไมค์เนี่ยส่งให้คุณผู้ชมด้วยเอาไว้เอาไว้เถียงกับเราเอาเลยใครอยากเถียงกับเรามาเลย
ถ้าใครปากแจ๋วเจอกันในวันนั้น
มีปัญหาเรื่องจำเนื้อร้อง
แหมถามตรงจุด
ถามว่ามีปัญหาเออ
เดี๋ยวนี้มันต่อเพลงยากจังวะ
เออว่ะดูอย่าว่าแต่ว่ากินใบแปะกล้วยเลยนะนี่แดกเป็นลำต้นเลยนะเนี่ย เราผลักภาระไปให้แขกรับเชิญ่
ใช
อิงฟ้าก็เนี่ยนะผู้แม่ก็บอกฝากไปอิงฟ้าอิงฟ้าซ้อมเยอะๆนะอิงฟ้ายังมีแค่มงกุฎเดียวแม่สามคนเนี่ยรวมกันสิบแปดมงกุฎนะลูก อีไลอันอีก และไอ ไอและอีแก๊งก็มาดิครับอีกดีกว่ามาดูคอนเสิร์ตแปลกๆอย่างพวกเราสามคนบ้าง
ก็ฝากคอนเสิร์ตของพวกเรานะคะสามตัวบนด้วยนะคะสามสิบ
ค่ะ
สิงหาคมนะคะที่
ยู โอบี Live อ่า
ยู โอบี Live
M Sphere
อยากไปอะบัตรขายหมดยังอะ
อ๋อ
สามสิบสิงหาเงินเดือนออกพอดีเลยอุ้ย
ลดนะคะวันเสาร์นี้ไปเจอกันรับรองว่าม่วนจอยแน่นอนค่ะ <laughs>
โอ้ต้องไปดูต้องไปดู ใช่ค่ะ